ไม่มีพิธีรีตอง วันนี้ก็เป็นวัน พฤหัสบดี ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ อีกไม่กี่วันก็จะ ปีใหม่ แล้วมันก็ผ่านไปอีก ปีใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่มีปีเก่า ปีเก่าก็คืออดีต ปีใหม่ก็เป็นอนาคต ปัจจุบันก็เป็นปัจจุบัน สภาพจิตสภาพชีวิตของคนก็เป็นอย่างนี้ มันเดินหน้าไปเรื่อยๆ เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับในชั่วขณะเดียว แม้จะเป็น ขณะจิต มวลมนุษยชาติทั้งหลายก็ไม่รู้ ว่าจิตเนี่ยเกิดดับ ชั่วขณะ ชั่วขณะ เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีความจีรังยั่งยืนอะไร และมันก็เป็นสภาพธรรม ที่เรา ยึด <coughs> กันไว้ว่าเป็นตัวเป็นตน ความเป็นตัวเป็นตนมันก็เป็นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ลืมตาดูโลก ของมวลมนุษยชาติ มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสรู้อริยสัจ มีตรัสรู้ความจริง เป็นสัจธรรม อริยสัจธรรมะ เป็นความจริงของชีวิต แล้วก็อริยสัจธรรมะ เป็นความจริงที่เกิดขึ้นจากการกระทบ ไม่ใช่กระทบกระทั่งเป็นความกระทบกระทบกันระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ การกระทบกันระหว่างตาหูจมูกลิ้นกายใจกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ที่เรียกว่าเป็นการกระทบกันก็คือตาเห็นถ้าเรามีตา ที่เรียกว่าตาเนี่ยมันไม่ใช่ลูกตาแต่เป็นจักขุปสาทะ หู หรือ หูก็ไม่ใช่ใบหูแต่มันคือ โสตประสาทะ โสตประสาท <coughs> จมูกก็ไม่ใช่ รูจมูกที่เราหายใจแต่คือฆานประสาท ลิ้น ก็เป็นชิวหาประสาท กายก็เป็นกายประสาท ใจก็เป็น เขาเรียกอะไร ใจ เป็น อะไรประ มโน มโน มนะใจ ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ใจนี่เขาเรียกอะไรประสาท กาย กายประสาท มโน มนะใจ เขาเรียกใจประสาทมนะประสาท ลืม คือตา หูจมูกลิ้นกายใจก็คือประสาทที่รับรู้ ที่อยู่ใน เวลาที่เห็นรูปทั้งหลาย รูปที่เห็น ก็เป็นรูป เขาก็บอกว่า มีพระบางองค์ก็สอนว่า สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่นสักแต่ว่าลิ้มรส สักแต่ว่าสัมผัสสักแต่ว่าการกระทบทางใจ ในความนึกคิดก็เป็น เกิดเกิดความรับรู้ขึ้นมาก็เป็น จักขุ วิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณแล้วก็กายวิญญาณมโนวิญญาณ คือมโน วิญญาณ หรือใจเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่มีประสาทแต่ว่ามันเป็นการรวมกันระหว่าง ทั้งหมด การรับรู้ที่เป็นวิญญาณ วิญญาณที่ล่องลอยไปมาเวลาที่จุติจิต แล้วก็วิญญาณจะล่องลอยไม่มีแล้วหมด พอจุติจิตดับปุ๊บ มันก็ปฏิสนธิขึ้นมาทันทันที ไม่มีระหว่างขั้น เหมือนกับการที่เราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะใจนึกคิดธรรมอารมณ์เมื่อก่อนนี้ยังนึกว่า ถ้า จุติจิตดับแล้ว <coughs> ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น เราก็จะไม่ได้รับรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต่อไป คืออัตภาพร่างกายนี้มันก็ ทำอะไรไม่ได้ มีตาก็มองไม่เห็น มีหูก็ไม่ได้ยินมีจมูกก็ไม่ได้กลิ่นมีลิ้นก็ไม่ได้รับรส ใครจะเอาอาหารมาตั้งไว้ <coughs> จะเอาอะไรมาให้ดูก็มองไม่เห็นแล้วมันมันไม่มีแล้วร่างกายนี้ อัตภาพนี้มัน จบสิ้น แต่ว่า <coughs> ก็จะมี ปฏิสนธิจิตคือเกิดใหม่ ใน ระหว่าง ที่ไปปฏิสนธิหรือไปเกิดใหม่ก็คือปุ๊บไป จากนี้ดับปุ๊บก็เกิดปั๊บดับปุ๊บก็เกิดปั๊บนั่นแหละ มันจะไม่มีการ ต้องล่องลอยเป็นสัมภเวสีเป็นผีเป็นอะไร ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาที่มีคนตาย เราก็กลัว สาเหตุที่กลัวเพราะว่าเวลาตายในสมัยโบราณ เขาก็จะไม่มี คือ มันจะไม่มีการ ฉีดยา ร่างกายก็เน่าเปื่อยไป ขึ้นอืดแล้วก็เน่าเปื่อย มีบางสำนักก็บอกว่าศพ เป็นดอกไม้ของพระอริยะ ซึ่งเป็นคำพูดที่ ทำให้คน ปลง ธรรมสังเวช แห่งร่างกายแห่งชีวิต เพราะว่าร่างกายเวลาคนตายเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรดีแล้ว มีแต่ความ เนื้อเน่าเปื่อยผุพังไป แต่ว่ามันมันเป็นสุดท้ายของชีวิต แต่พระพุทธเจ้า ถ้าพูดถึงเรื่องของคนที่มี เขาเรียกอะไรกามราคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในเรื่องของ ติดในรูป ชอบความสวยงามแห่งรูป ทั้งของตนเองแล้วก็ของผู้อื่น พระเจ้าก็ให้นึกถึงว่าร่างกายนี่มัน มันมีแต่ ประตูแห่ง เขาเรียกอะไร การ ไหลออก แห่งสิ่งสกปรก แต่ก็ไม่ใช่ <coughs> ทั่วไปเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องเหล่านี้กับบุคคล บางบุคคลเท่านั้นที่มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรม อย่างเช่น <coughs> ตรัส แสดงธรรมกับ พ่อแม่ ในตระกูลหนึ่งที่ต้องการอยากจะยก ธิดาของตนเองให้กับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเห็นว่า รูปลักษณ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายนอกนี่ดูงามสง่า เหมาะกับลูกสาวของตนเองที่มีความสวยงาม พอไปยกให้เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าให้เรา เราไม่ต้องการแม้เอามือไปแม้เอาเท้าไปแตะ แม้เอาเท้าไปแตะ ก็คือ อย่าให้เรามือจับหรือจะไปสวมกอดกับ ร่างกายนี้เลยอัตภาพนี้ แม้แต่เท้าของเราก็ยังไม่อยากจะแตะเพราะว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยมูดและกรีด คือมีทั้งมูดทั้งคูด อยู่ในร่างกาย ทวารทั้งเก้า มีทั้งมูดและคูด มูดและกรีดก็คือมีทั้ง ปัสสาวะอุจจาระอะไรเต็มร่างกายไปหมด พระพุทธเจ้าตรัสคำนี้มาเพื่อที่จะ เตือน พ่อแม่ ว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันไม่ได้สวยงามตลอด สองคนนี้ก็เลยบรรลุเป็นพระโสดาบันแต่ลูกสาว มีความโกรธเกลียดชังคำพูดเพราะว่าเรา ร่างกายสวยงามขนาดนี้ พระสมณะโคดมยังมาว่ามีแต่อุจจาระและปัสสาวะ โกรธ ไม่พอใจมากผูกผูกผูกโกรธเอาไว้ จนกระทั่ง ได้เป็น มเหสีหรือเป็น พระสนมอะไรของกษัตริย์นี่ ก็เมื่อมีอำนาจแล้วก็เลยจ้างคนไปด่าพระพุทธเจ้า คนที่ถูกจ้างไปด่าเนี่ยก็ ก็ไม่ได้มีความโกรธแค้นอะไรกับพระพุทธเจ้าแต่คนที่ที่โกรธแค้นก็คือนายจ้างที่จ้างให้ไปด่า ก็ไม่นาน ก็หมด หมดหมดหมดความเพียรในการที่จะไปด่าพระพุทธเจ้า ตอนที่โดนด่าใหม่ๆ พระอานนท์ พุทธอนุชา พระอุปถาก ก็บอกว่าโอ้ทำไมเมืองนี้มีแต่คนด่า ย้ายไปเมืองอื่นไหมอะไร พระเจ้าก็ตรัสว่าไม่ไม่ไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็หยุดไปแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาด่า ก็โดยสรุปที่ว่า ร่างกายมัน ความจริงและความงามแห่งวัย มันก็จะเป็นความงามที่ที่ที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ธรรมชาติร่างกายของคนมันก็มีการ เกิด ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็มีความเสื่อมไปตลอดเวลาอยู่แล้ว บางทีเนี่ยเราอุดหูข้างหนึ่ง เราจะ ได้ยินเสียงไม่ไม่ค่อยชัด ก็แสดงว่าประสาทหูของเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน ประสาทตาก็เช่นเดียวกัน ตาก็ไม่เท่ากัน ส่วนจมูกเนี่ย ส่วนที่เป็นฆานวิญญาณหรือตัวที่รับรู้กลิ่นเนี่ยมัน มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ <coughs> หมออาจจะบอกได้ แต่เราไม่ใช่หมอก็บอกไม่ได้ ในร่างกายของคนเรามันมันเกิดจากการ มีพลังงานจากการกินอาหารเข้าไปตั้งแต่เด็กมากินนม กินนมกินข้าวกินนู่นกินนี่กินเข้าไปแล้วมันก็ เซลล์ต่างๆมันก็ปั่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <coughs> จนในที่สุดไปถึงจุดหนึ่งมันก็ไปแล้วดับ มันไม่ใช่ของยั่งยืนเลยร่างกายของคนทุกคนที่เกิดมาในโลก แต่คนก็ยังยึดติด ยึดติดในความสวยงามยึดติดในความสุขยึดติดในนู่นนี่นั่นไปเรื่อย <coughs> พอยึดติดไปแล้วมันก็มีความทุกข์จากการที่มันเปลี่ยนแปลงไป หนังเราเคยตึงเต่งตึงพออายุผ่านไปห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ มันเริ่มเหี่ยว มันเหี่ยวมันไม่ตึงนะ มันเหี่ยว ผมที่เคยดำมันก็งอก หรือไม่ก็หลุดร่วงไป บางคนอายุสามสิบกว่านี่ผมร่วงไปเยอะ เพราะว่าไอ้ ภายใต้หนังศีรษะมันมีไขมันน้อย สังเกตดูตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องไปดูคนอื่นแล้วก็ดูเวลาที่เราเคยบวชเป็นพระเราก็ปลงผมให้พระ พระบางองค์ <coughs> อายุมากกว่าเราแต่ผมยังยังเยอะอยู่หน้าผากยัง ยังต่ำอยู่ <laughs> คิ้วไม่ต่ำแต่หน้าผากนี่ยังต่ำอยู่ แต่ของเราเนี่ย อายุสามสิบกว่ามันก็เริ่มที่จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมัน มันร่วงแล้วมันไม่ขึ้นมาใหม่เราก็สังเกตตัวเองเออภายใต้หนังศีรษะของเรามันมีไขมันน้อยรากผมมันจึง ไม่มีที่เกาะ แล้วมันก็ไป ตามสภาพของมัน จากงอก ไอ้จากจากดำเป็นงอก จากดก เป็นค่อยๆร่วงไปร่วงไปเรื่อยๆบางคนที่ร่วงไปเยอะร่วงไปเยอะ นี่ก็ร่วงมาเรื่อยๆ ตั้งแต่อายุสี่สิบกว่ามันก็เริ่มร่วงไปเรื่อยๆเราก็ไม่ได้ไป นึกถึงที่มันร่วงไปเราก็นึกถึงที่มันยังอยู่นะเออมันยังอยู่ก็ดีงอกเราก็ไม่ยอม เพราะว่าย้อมไปมันก็ เปลืองเปล่าๆ <coughs> พอเดี๋ยวย้อมปุ๊บอย่างย้อมหนวดเล่นๆไอ้ไอ้ที่ที่ย้อมตอนแรกมันก็ดำ พอสักพักหนึ่งมันก็ เริ่มมีขาวๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันงอกขึ้นมาใหม่ คือมันยาวขึ้นมามันก็ไอ้ตัวโคนมันก็ขาวๆไปเรื่อยๆ บางคนก็ชอบผม ที่มัน ขาวๆก็ทำให้ดูดูดี ยังนึกถึงว่าคนที่มี ต่างชาติที่เขามีผมสี สีเทา ก็จะมีผมแดงผม ทองผมเทาผมดำผมน้ำตาลอะไร สารพัด ผมแล้วแต่สายพันธุ์ของมนุษย์ <coughs> นึกว่าคนที่ผมสีเทาเนี่ยเวลา แก่เนี่ยจะไม่มีใครรู้หรอก เพราะว่าผมเขาสีเหมือนคนผมงอกอยู่แล้ว ร่างกายของคนเนี่ยไม่ ไม่มีความจีรังยั่งยืน โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้าอยู่ตลอดเวลา ประมาณปีหนึ่งผ่านมา มันก็มีอาการไม่ค่อยดีในร่างกายของเราเพราะว่า มันมันเกิด การเสื่อมที่มันแสดงออกให้เห็น แต่พอเรามารู้แล้วว่า รู้นิดเดียว จากคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องกายเรื่องจิต เราก็เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่องของร่างกายที่มัน ทรุดโทรมลงไป อะไรที่มันหนักเราก็ทำให้น้อยลง อะไรที่ยังพอทำได้ก็ทำมันก็เลยไม่ได้มีความเดือดร้อนว่าจะต้องไปหา สิ่งมาบำรุงบำเรอประทิงผิว สบู่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ใจล้างมือล้างแขน ล้างขาล้างเท้า ไอ้ที่จะมาฟอกให้มันมีกลิ่นหอมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้แบบนั้นเลิก ไม่ได้ใช้สบู่อาบน้ำมานาน นอกจากช่วงโควิดเนี่ยเราบางทีเราก็ต้องฟอก ฟอกสบู่ เพื่อ ที่จะ <coughs> ดูแลสุขภาพของเรา เผื่อมันมีเชื้อติดมาตามแขนตามขาตามอะไรเงี้ยแล้วก็ <laughs> ฟอกสบู่ แต่ไม่ได้ฟอกเพื่อให้มัน ผิวเต่งตึง เพราะว่าตัวเองก็เหี่ยวไม่ค่อยเหี่ยว มันเหี่ยว ไปตามสภาพ ความผาสุกของชีวิต <coughs> มวลมนุษยชาติ ก็อยู่ที่ว่าเราเข้าใจสภาพธรรมตามที่เป็นจริง แล้วก็ไม่ต้องไปยึด คือไม่ได้บอกให้ใครไม่ต้องไปยึด เพราะว่าทุกคนใครบอกก็ มันสู้ตัวเองบอกตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจสภาพธรรมตามที่เป็นจริงแล้ว ไอ้ความทุกข์ ที่เรายึดติดเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายเนี่ยมันก็เบาลง แต่ไม่ได้หมดทุกข์เพราะเรายังไม่ได้เป็นอริยบุคคล ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการ พูดเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ มีอานิสงส์ถึง บุพการีของเรา ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหมด ที่เคย ได้เกี่ยวข้องได้ช่วยเหลือได้อะไรกันมาทั้งหมด เพื่อประโยชน์ในภพชาติต่อไปข้างหน้า